มันร้อนเห็นไหมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เออแค่นี้แหละ เออแค่นี้อ่ะมันร้อน ร้อนไหม แน่ติดอีกแล้วอ่ะน้องเพชรจะไปจับตรงนั้นดิ เป่าให้ยายค่ะเป่าให้ยายเพชร เป่าให้ยายให้แห้งค่ะ ยายไม่แห้งเลยเนี่ยยายทำสีผมมาค่ะ สวัสดีแฟนคลับหนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อย เฮ้ยนี่หลานสาวเฮ็ดเนี่ยกระดีจังสิล่ะพี่น้องอ้า คุณน่ะจะเลี้ยงไว้อยู่เด้เนาะ ตักน้ำไม่ตากินก็ได้ย้อนแล้ว นั่น ก็ทำนะเนี่ยอย่าไปปิดของยายไม่เอา โอ้ยหมาน้อย หมาน้อย
หนุด
โนโนยายจะเสียบเองไม่ต้อง หนูไม่ต้องเก่งมากขนาดนั้น ฟัง
แม่เป็น
มาหยุด หยุด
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 เอาไปทำไม
จ้า เราอยู่นอกตัวใหญ่ โอ้แล้วเข้าห้องน้ำ โอ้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  เร็ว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  ไม่ได้เป่าหรอกไฟมัน ช่วยด้วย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 มีสองสาวมาหายายโอ้ยรวมทั้งสองคนเลย หยุด โอ้อะไรล่ะลูก โอ้ปากถึก หายแล้วหายแล้ว ปากถึกปูนสิลูก โอ้ปากถึกปูน หาย เอ้าอะไรอีกอ่ะ หยุด เอ้ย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 ไหวเหรอ โอ้ตาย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 โอ้ตายตายตายแล้วยายยายไปแล้วเอ้ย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  แม่กัดก้นลูกไป เพชร เพชร เบิ้งเดี๋ยวยายจัดการเอง ยายบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามากัดพี่ บอกแล้วใช่ไหม เป็นไหน ขอโทษหรือยัง โทษตรงไหนทำไมกัดเขาทำไมกัดเขากัดเขาทำไมฮะกัดทำไม ยายบอกแล้วใช่ไหม ฮะ เอ๊ะ เมื่อไหร่จะจำ หืม กัดพี่เขาทำไม เดี๋ยวต้องเอาไม้เรียวไว้ตลอดน้องเพชรนี่ กัดดากไหมยาย เอายามาทามาทายาอีก บอกยาที่นี่เพิ่นนี่ไหม นี่มันคอยจะเอาแซงมาไว้นี่ประจำเลย เนี่ย ตรงนี้ หรือแลนไว้แต่เหรอ ฮะ คือยังแลนไว้แต่ เอ๊ะ ไม่ต้องมาหัวแล้ว เอา คนไหนวะนี่ เออคนพูด <laughs> ไปลงคน มา มาเลย มา มา ใครกัดกันอีกที่นี่ พี่พลอยเอาตูดมาทายาก่อน พี่พลอยเอาตูดมาทายาก่อน มานี่ยายายทาให้ เร็วๆ กัดจนว่า นั่นคนนี้พี่น้อง กัดจนว่าซ้ำจนว่าเขาบอกทายาไว้บ่ได้ นี่ ปาดเข่าอีหรืออ่ะ เพชรกันแล้วแม่ เออ เข่าเลยแม่แม่ โดนอะไรลูก กัดซวงอะไรว่ามันกัดดาก กัดเนี่ยเขาบอกว่าหยุดหยุดหยุดนี่มันดึกหัวไส้หัวไส้เลย สามสี่มือเหรอน้องเพชรเป็นยังงู กัดคนไม่ยี่บี กัดหอดก่อย ขอโทษนี่ดีโพด กัดไปได้ก็ขอโทษวันนั้น
อังรอให้กัดให้เข้า
เออร้อยกัดนี่มา
เปิดแอร์ก็คือว่ากินประมาณนี้แม่มันก็
เอา
แอร์มันเย็นเดียว
เอากับมันบ่แกล้งไหม
อย่างไฟตัว
โอ้ยไหลไหลไหลโทรศัพท์ยาย
มืดก็เปิดไฟตัว
โอ้ยโทรศัพท์ อืมไล่สดอยู่นี่ เดี๋ยวเฮ้อะ
กัดมาเลยก็โทษมานั่นดิกัดให้อะไรอีกอ่ะ ตายเลยสิคุณ
ไห้อีหลีไห้เลยเดี๋ยวอีหลีอยู่หันถ้าเก้านี่สิไห้แบบบ่บ่เจ็บ
ไป
จะมาห้อยแถวเขาไหมเถอะ ผมมันขี้หลังข่อยแต่ขี้หลังข่อยบัดนี้ อัน กติว่าไอ้ขี้หลังข่อยตัว กัด โอ้เป่าผมเนาะ ผมเนาะ นี่ขี้มูกออกเลย ยิ่งเปิดหนังให้เบิ้งอันหนังอันนั้นเท่าไรหางคันแขวหางมากัดเฮา วันนี้เลยบ่เปิดหนังมืดมือเลยมือนี้มือนี้ว่าให้เบิ้งหนังแค่เทียมมือ บ่เบิ้งโทรทัศน์เลย ฮะ โอ้ยายเป่าให้อ๋อเป่าผมให้น้องเป่าผมให้น้องอ๋อเอาให้น้องเนาะเป่าผมให้น้องเนาะ ผมให้น้องเป่าผมให้พี่ยัง ผมให้พี่เนาะ แปรงฟันแปรงฟันให้น้อง เสียงใคร เอามาอีกแล้ว ใครเอาให้ พลอยที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว มาเทใส่บ้านเฉยๆใครเอาให้เนี่ย ตาเนี่ย เอาให้ไม่รู้จักเอาหลอดให้เขา แม่ยายให้ เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าแย่งไม่ต้องแย่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะให้กินอยู่เอาหลอดก่อน โอ้ยเต็มเฮียนเขาแล้วยายบีหัวตะถูบ้าน เออยายให้อยู่ลูกยายให้อยู่ เอาหลอดก่อนเอาหลอดก่อน มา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  ยายเอาให้มา ไม่ต้องเอาหลอดลูกมันต้องเอาหลอดใส่ถ้าไม่เอาหลอด